ได้เลยจ้ะ
โอ้ลันดีเหลือเกิน ดึงฝั่งนี้
เปล่ามันเหนื่อยเลย
มาดึง
เดี๋ยว
มา
เดี๋ยว
เฮ้ย ไป
อึบไป
อ่า ปลายอยู่ไหนเอ่ย
ไป
ไปอยู่ที่ตูด
อยู่นี้นะคะ
อ่า
ตัวอะไรก็ยูนิโคแล้วปลายห้อย
ลูกค้าจะเป็น สายเดี่ยวนะคะ แล้วก็เป็นเป็นแบบเสริมบรานะคะ หลายตัวก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร
นี่
top บราเสริมบราที่จะมีฟองน้ำแบบนี้นะ
ปลาย
ตุมบาแบบมีเต้าลูกค้าใครไม่มีเต้าใส่ก็มีเต้าเล่า
สายเดี่ยวสายเดี่ยว
โอ้
สายเดี่ยวเสื้อกล้ามแล้วก็เสริมบรานะคะ ลูกค้า
ดีดา
ใครรออยู่นะ
แจ๋ว
เก๋
ใครรออยู่นะ
เก๋เก๋เก๋
ๆ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองลดห้าร้อยนะ
โอ้สวยสวย
ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้า
นี่
อันนี้ จี ยู โอ้โหเยอะเนี่ย
จี ยู Uniqlo เยอะอยู่แล้วลูกค้าเยอะอยู่แล้ว
ไข่จะบอกว่าไข่ดีมาก ลูกค้าแค่คัดไอตัวเสริมบาร์อย่างเดียวก็กำไรแบบ
เนาะเนาะ
ใช่ กำไรแบบเนาะเนาะแล้วนะ
ราคาเบาๆ
สองพันห้าร้อย ซื้อสองลดอีกห้าร้อยนะคะ ลูกค้า สายเดียวเสียวหลุดไม่เสียวก็หลุดก็มี
เดี๋ยวถอดเดี๋ยวถอด ไม่เสียวก็ต้องถอด
กลับตะเข็บสิพี่
นี่
จับตะเกียบ
นี่เก๋ๆลูกค้า
เก๋ๆค่ะ
ลวดลายเยอะ
ไปไวๆหน่อย เยอะมากลูกค้ากระสอบที่แล้วรีวิว สี่ร้อยสามสิบ ตัว
อืม
ให้นับเอาไป
มีคนนับอ่ะ รู้สึกว่าจะเป็นพี่หมูมั้ง หรือพวกเองนะ
อ๋อพี่โอพี่โอพี่โอ
เออนับตอนนั้นไงเออจำไม่ได้หรอก
สี่ร้อยสามสิบตัว
อ่าพี่โอ
เคยนับไปแล้วครั้งหนึ่งในนู่น
ใช่
ในโกดังนู่น
พี่จำได้ โอ้โหมันจับได้เยอะมาก
อืม นี่ขนมชั้น่โอ้ยูนิคง
นี
Uniqlo เยอะเลยลูกค้า
อ๋อใช่ลืมให้ดูแบรนด์มันมันมันจะปนพวกแบรนด์อยู่แล้วนะคะ
โอ้ไม่ต้องดูแบรนด์แบรนด์เยอะ
ไม่ได้ดูสภาพก่อนนะลูกค้านะเพราะ
เยอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
รีบ่อยมากรีบ่อยมาก
ดีจนแบบพอเถอะ
เพราะมันเยอะลูกค้า
มันเยอะใช่ มันเยอะ
จะมานั่งแหวกนั่งแหกดูมันเยอะมากเลยลูกค้าเนี่ยเยอะ
สายเดียวกล้ามแล้วก็เสริมบาร์นะคะ สามตัว
นี่
สามตัวปนกันนี่ไงใส่ดิ
แฟชั่น มันจะได้จำนวนเพราะตัวนางจะแบบตะมุตะมิเนาะ
ตะมุตะมิตะมิตะมิตะมุนี่ไง
นี่สายตรงสายเดี่ยว
ใส่ได้เรื่อยๆเนี่ยมันแบบแฟชั่นจ๋าๆอย่างเงี้ยลูกค้า
เสื้อกล้าม
นารอนทุกทั่วต้ม
คละไซส์นะคะลูกค้า ตัวนี้ จี ยู
นี่ จี ยู
จี ยู ไซส์ L น่ารักมาก
ตัวนี้ จี ยู
จี ยู อีกแล้ว จี ยู เยอะว่ะ ลูกค้าจี
อืม
ยู อีกแล้ว
อืมอุ้ยน่ารักลูกค้ามีระบงระบา
เนี่ยมันจะเป็นแบบใส่เดี่ยวอย่างเงี้ยน่ารัก
เนี่ยเหมือนกันเลยลูกค้า จี ยู Uniqlo
สวยฮะรอบนี้มาสวยมาก
จะเป็นแบบอย่างเงี้ยใช่รอบนี้มาสวยมาก
นี่ ใหม่เลยอ่ะ
อันนี้คือรถใหม่แล้วนะลูกค้า
สะอาดเลยอ่ะลูกค้า
ล็อตเก่าหมดแล้วนะฮะอันนี้ล็อตใหม่
ของไม่มีค้างค่ะที่รักที่นี่ ไอแบบเนี้ยเยอะ เขาเรียกว่าเสริมบาร์ใช่ปะ
เสริมบราเสริมนมเสริมเต้าอ่ะลูกค้า
เนี่ยเสริมอย่างเงี้ย ที่เราไม่ต้องใส่เสื้อในเนาะใส่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วไปเลย เพราะว่าเขาจะมีแบบเสริมบาร์ข้างในพวกคนญี่ปุ่นเขาจะใส่แบบนี้กันนะพี่นะ
สวยเลย
ไปใต้ก็ได้ไม่ต้องไปเลยหรอก
ขายดีที่สุดเสริมมา
ไป ไปได้ทุกที่
ขายได้ราคาแบบเนี้ยขายได้หลักร้อยนะพี่นะตัวอย่างเงี้ยขายได้หลักร้อย
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
อย่าดูถูกนะ
สองพันห้าร้อยซื้อสองลดอีกห้าร้อยครับรับลูกรีวิว
โอ้โห
โอ้
ส่งฟรีให้นะ
จัดไป
ทำไมจะถูกขนาดนั้นล่ะ ถูกแล้วถูกอีกถูกระเบิดระเบ้อ
อ่า
ตัวละห้าบาทสิบบาท
เรา
เออระเบิดระเบ้อเลยลูกค้า
พี่ไม่ ตัวละห้าบาทด้วยซ้ำมั้งหารต่อตัว
นี่ ถูกระเบิดระเบ้อ
ตกตัวละห้าบาทใช่
ตัวละห้าบาท
ลดอีกลูกค้า
ตัวละห้าบาทอยู่ข้างนอก
อืม
เอาไป
ต้นทุนประมาณห้าบาทหกบาท
ห้าบาทหก
เนี่ยลูกค้า
เรา
บาท
เสริมบาร์อย่างเงี้ยเยอะแยะ
เราใคร ตัวอะไร
ห้าบาทหกบาท
เนี่ยน่ารักที่มันเป็นแบบ
นี่ฟองน้ำ
เนี่ยลูกค้ามันมีบาร์แบบนี้ลูกค้าดู
ใช่ขายดีมากคืออย่างเงี้ยขายแพงนะพี่
นี่สวยลูกค้าดู อย่างนี้นะลูกค้านะ อย่างนี้นะ
หนูเห็นเขาตั้งขายหลักร้อยกันเลยอ่ะ
นี่เหรอ บาร์
แบบใส่แบบไม่ต้องใส่เสื้อในอ่ะลูกค้า
ใช่อย่างเงี้ยเขาเรียกเสริมบาร์เวลาลูกค้าถามอ่ะอย่างนี้คือมันมีเสริมบาร์ข้างใน
เสริมบาร์นะเสริมบาร์
ใช่
เสริมฟองน้ำก็ได้เออ
สายเดี่ยวเสริมบาร์
เรียกมันเป็นก็เสริมฟองน้ำ
บางทีเขาก็เรียกว่าสายเดี่ยวบุนัวไอ้บุ บุอะไรวะ บุอะไรสักอย่างอ่ะ
บุเต้าอ่ะลูกค้า
บุซอง
งง
สับเยอะลูกค้าค่ะ
นี่ลูกค้าดูปากเขา
งง
ปากเขาสวย
สายเดี่ยวนะลูกค้าสายเดี่ยวกล้าม
งง
นี่
แล้วก็เสริมบาร์นะ
ลูกค้านี่นี่นี่เสริมแบบนี้
โอ้ยขายดีมาก
บอกให้รอบนี้มาสวยด้วย
เสริมแล้วตุงตะลุง
รุ่นเอ้ยรุ่นรุ่นนี้สวยจริง
อืม
รุ่นนี้สวยจริงลูกค้าสวยมากๆเลย
สวยจัด
สะอาดด้วยอันนี้ชีมีค่ะ
เชียร์เลย
เชียร์น่ารักมันคือมันใส่ได้แบบเก๋ๆเนาะ
อ่านี่
สายเดี่ยว
ได้
เก๋
สายเดี่ยว
จำนวนด้วยเนี่ยพี่ตาเขาหาอย่างเงี้ย
เอออย่างเงี้ย
เออ
เอออย่างเงี้ยสวย
เนี่ยเขาหาอย่างเงี้ยกันอ่ะขายดีตอนนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ขายบานเลย
เนี่ยลูกค้าดู
สมัยก่อนเราใส่แต่เสื้อทับกันเนาะเออ
เอ อเสื้อซับใน
สมัยก่อนเราใส่เสื้อทับใน
แต่ก่อนต้องใส่แอบใส่แล้วคุมมาปิดให้ไม่ชิด
เออเดี๋ยวนี้เขาใส่กันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เอาออกนอกเสื้อค่ะ แต่ก่อนใส่ในเสื้อนะ
มันใส่ยังไงวะ
เป็นการชาติสมัยก่อน
เออใส่ในเสื้อ
แต่ก่อนเราใส่ทับใน
เออ เดี๋ยวนี้ใส่ทับนอกเออคนสมัยใหม่ลูกค้า
สมัยก่อนผู้ชายใส่เสื้อไอ้กางเกงขาสั้น
คนโบราณใส่ซับในนะ คนสมัยใหม่ใส่ซับนอก
โบราณหัวจะปวด
เอ อ คนรุ่นเราใส่ซับนอก
นี่สายเดียวสวย
ซับใน
ใส่เดี่ยวน่ารักมากๆลูกค้าผ้าเขาจะแบบ
มาก พอย้ำนะอีกทีหนึ่งนะสวยมาก
ผ้าเขานุ่มอ่ะลูกค้าผ้านิ่มๆอ่ะ
เขาเรียกผ้าอะไรผ้า Uniqlo หรอผ้าอย่างนี้ผ้าอะไรพี่ตาถ่ายแล้วมันจับจับแล้วมันลื่น้
ใส่ดี เอ ยค่ะ
ผ้าอะไรอะแบบนี้
พูดก็ไม่เป็นลูกค้าลืมแล้ว
งงหมดแล้ว
เนี่ยลูกค้าสายเดี่ยวนะมันเยอะสี่ร้อยกว่าตัวหนูอาจจะแบบเปิดเร็วนิดนึงนะเปิดแบบปุ๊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 บนิดนึงนะลูกค้าค่ะเอาให้ดูเนื้อคร่าวๆว่าเขาจะมีพวกแบบเสริมบาร์
อ่า จัดไป
crop บาร์แล้วก็ใส่เดี่ยวเสื้อกล้ามแบบประมาณไหนเนาะ
อืม
อืม
งานแบบเขาน่ารักค่ะเก๋ๆตัวนี้เปิดเป็น อี พี รอบน่าจะรอบที่สามแล้วนะคะ
นี่ผ้ากัน
ขายดีมากๆอย่างเงี้ยเขาฮิตกันแบบอย่างเงี้ยกับเสริมบาร์ลูกค้าเลย
เขาฮิตกัน
เนี่ยลูกค้าเนี่ยเนี่ยใส่ใส่แล้วแบบตรงๆอ่ะเอออย่างนี้ลูกค้าเนี่ย
ตะมุตะมิเนี่ย เอ อ มันมีซับอยู่ข้างในมีนมมีนม
นี่ใส่มีนงมีใส่แล้วเหมือนมีหน้าอกอ่ะ
อืมไม่ต้อง
ใคร
ลูกค้านะ
ใส่เสื้อในกัน
ไม่มีก็เหมือนมีเนี่ย
ใช่ใครไม่มีก็เหมือนมีนะลูกค้านะ
ใส่เดี่ยวเนี่ยลูกค้าดู
แบบก็เสริมมาให้เราแล้ว
ตกตัวละประมาณห้าบาทนะคะกระสอบหนึ่ง
แฟนผมยังใส่เลย มันก็ซื้อใส่
นี่เออมันฮิตลูกค้า
นี่
ป้ายห้อย Uniqlo ขึ้นหลักร้อยไปเลยจ้ะ
มันกลับด้านนะกลับด้าน
ก็จริงมันซื้อใส่มาสองสามสี่ตัวเลย
มันกำลังฮิต่มากๆเนี่ยลูกค้ากล้ามก็น่ารัก
นี เนี่ยลูกค้าดู ใส่แล้วแบบตรงๆอ่ะ
โคแฟง
นี่
มาลงกงเก่งมาลิงกงกง
สายดงสายเดี่ยวโอ้ยสวยลูกค้า
กระนงกระเนง เยอะมาก
ดูดิลูกค้าดูดิขอบ
อืมน่ะเพื่อนใส่เลย
เยอะจัดประหลัดบอก
มันน่ารักจริงๆขายขายโคตรดีเลยนะพี่ตอนเนี้ย
รอบนี้มาสวยจริง
จริง สวยจริงค่ะ ไม่พูดเล่นเลย งามใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะตัวนี้งานสายเดี่ยวญี่ปุ่นนะคะ
สภาพโอเคเลยอ่ะ
เป็นกระสอบของญี่ปุ่นนะคะ
นี่
ตกตัวหนึ่งประมาณ สี่ร้อยกว่าตัว
บางเชียง
เนี่ยลูกค้า
ลูกรีวิวกระสอบแรกนะคะ สี่ร้อยสามสิบ ตัวสำหรับกระสอบแรกที่เราเปิดไปนะคะ รอบสองรอบสามเราอาจจะไม่ได้นับแล้วนะ
เนี่ยลูกค้า
สี่ร้อยกว่า
พี่มันเยอะใช่ สี่ร้อยกว่าตัวพี่คิดดูดิ
เนี่ยลูกค้า
ตกตัวละห้าบาท
ตัวละประมาณห้าบาท
ห้าบาทนะห้าบาทหกบาทลูกค้าไม่แพงนะลูกค้าไม่ถึงสิบบาทเลย
สี่บาทมั้งตัวนั้น
เออ
ตัวมันสี่ร้อย
ตกไปสิบบาทห้าบาท
ยูนิโค
นี่ เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม มีหมดลูกค้า
มีหมด
ยูนิโค
จี ยู Uniqlo เยอะ
เยอะ
แต่ไม่ได้แง่นะลูกค้านี่ก็ Uniqlo เนี่ย
เปิดไปแบบไวๆลูกค้างานเขาสวยจริง
มองดูก็เห็นละ
งานดี
โอ้ยสวยลูกค้าดูดิ
ผ้าใหม่
มีคุณภาพนี่ไง
ดูสายเขาเนี่ย
ผ้า
สายเดียว
มีพงมีเพชร
ดีจริง
น่ารัก
กระสอบแรกที่เปิดนี่ยังไม่แบบปัวเท่านี้เลย
ไม่แบบเท่านี้เลย
ล็อตแรกที่เปิดยังไม่ปัวเท่าล็อตนี้เลยนะล็อตนี้นี่แบบฉ่ำ
อ่าถ้า
ใหม่
ถ้าไม่เชื่อไปดูรอบไอ้
เออแล้วแล้วแล้วลวดลายเขาหลากหลายมากลูกค้า
ใช่ ลูกค้าไล่ดูได้นะ ฉ่ำเลย
แล้วแบบเขาออกแบบหลากหลายมากลูกค้าดูดู มีลูกเล่นนะ
เนี่ยลูกค้า นม
อืม
เกงทำไมเงียบเหงาจังเลยอะ
เล่นจบแล้วยังไม่
มีลูกลงลูก
ผ้า
หมดเลย
เล่น
ใหม่นะลูกค้าผ้าใหม่เลยนี่
สะอาดเลยลูกค้าสะอาดเลย
สะอาด ล็อตนี้นี่เป๊ะปังกะละมังตั้งโดก สวย
อุ้ยนี่มีแบบนี้ให้ด้วยเดสตัวนึง
งามเนาะ
ใหม่เลยลูกค้าผ้าใหม่สะอาดเลยลูกค้าสนใจรับได้นะจ๊ะส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะลูกค้า
ใหม่ สี่ร้อยกว่าตัวลูกค้าค่ะโอ้ย
รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมลูกค้า
ไม่ต้องกลับตะเข็บแล้วนะเยอะเกินเนี่ยลูกค้าดูดิ เอองาม
นี่ฟองน้ำ
ไอ้คนก่อนที่เราเปิดกางเกงไวๆกันจำได้ปะ พี่อะไรวะน้าโอ๋บอกว่า
อืม
โย
นี่
แกเปิดกันเร็วไปปะวะ <laughs> นับไม่ทันนะ ให้นับจำนวนนับไม่ทันเลย เออรีบ
เดี๋ยวบีโอไงบีโอ
นับไม่ทันรีบ
คุณพี่น้ำคำนวณไม่ทันค่ะเปิดเร็ว
นี่
โอ้
ไปเนี่ย
กูจะทุบเพลงนะ
เออพามแกล้งพี่เปล่าวะ
โยนทิ้งโทรศัพท์มึงอ่ะจ้ะ โทรศัพท์ไม่มีคุณภาพแล้วเอาไปโยนทิ้ง
จะรีวิวทีไรมาแบบแกล้งตลอดเลยลูกค้าอันนี้ผ้า Heattech นะคะ มันจะประมาณอย่างเงี้ยมีเนี่ยเนี่ยลูกค้ามันน่ารักใส่เดียวกล้ามอย่างเงี้ย
อืม
กำลังฮิตเลยนะลูกค้างานพวกนี้ค่ะลูกค้าขายได้แน่นอนนะ
นี่
เนี่ยตกตัวห้าบาทสิบบาทขายได้แบบไปเรื่อยๆลูกค้าจะไปขายยี่สิบบาทกำไรสี่เท่านะคะ
เออ นี่ลูกค้า
ขายดีจะตาย
นะรอนี่ถูกต้มเกลือต้ม
บางกระสอบนี้แบบเสริมบาร์เต็มเลย
ตัวนี้ลูกค้าเดี๋ยวตัวนี้ใส่ได้คู่กางเกงยีนเลยเกงขาสั้นได้ลูกค้ามีมีมีดันให้ด้วยนะนี
เอ่อดันนม
แล้วก็มีแบบนี่ เก๋ๆ
เนี่ยดูดิห้าบาทพี่ดู ตกตัวห้าบาท
เยอะมาก
หลักหน่วย
ดูข่าวๆไหม
ต้นทุนหลักหน่วย
ไม่ข่าวบอกว่าดูข่าวๆไหม
สวยลูกค้าสวย
ห้าบาท
บอก
ให้ดูให้ดูให้ดูหมดนะเอฟแล้วก็เปิดให้ดูเนาะ
เดี๋ยวจะหาว่างานนี้
เดี๋ยวลูกค้าคนอื่นเขาแล้วลูกค้าคนอื่นเขาไม่ได้ดูอ่ะลูกค้าให้เขาดูไป
จัดไป
รอบที่สามแล้วนะ
ไปจัดไป
เดี๋ยวตามมาเลยเปิดงานยากไปงั้นนะ
หลอกนี่สุดจริง
เออนี่ลูกค้าสวย
หลอกนี่สวยจัดประหลัดบอก
อ่า
เออรอบนี้งานสวยจริงลูกค้าต้องดูนะมันจะ
แต่ผ้าใหม่อ่ะลูกค้าสะอาดเลยดีดู
ดูยากนิดนึง
นี่
เนี่ยลูกไม้อย่างเงี้ยคนเขาฮิตกันลูกค้าเนี่ยกำลังชอบตัวนี้นี่นี่นี่
บางตัวมันมี เสริมบาร์
เอ้ย โอ้ยตัวนี้ลูกค้าดูใส่แล้วแบบ นี่
เยอะจัด
นี
อากาศมันร้อน่ลูกค้าใส่แบบนี้ไป เอาแล้ว
ใส่แล้วเย็นเย็น
เอาอีกแล้ว
เพลงไอพามาอีกแล้ว
พาเพลงมาแล้ว
เพลงไอพามาอีกแล้ว
เพลงคุณแม่มาแล้วค่ะ
อืม
มาของคาแม่เหรอ
ไปเรื่องนี้ อืม
ใช่เหรอ
วันดาวันดา
แม่ค่ะ
วันดาของเรา
บอกเลยอยู่บ้านแม่
อันไหนคือหน้าไหนหลังวะ
โอ้ยลูกค้าดูดิ ดูดิสวยมาก
นี่นี่สวยกว่า
นี่
อายิโนโมโตะ
นี่จิลมาตก
พูดพูดให้ถูกคำ
เนี่ยเขาจะมีเสริมอย่างเงี้ยลูกค้าเยอะ
นี่
เสริมบลา
อุ้ยนี่เก๋
กล้ามเสริมบา
ผูกคอ
เนี่ยลูกค้า
เพชร โอ้ซื้อเสื้อได้เพชร
น่ารักมาก
อืม เนี่ยน่ารักลูกค้า
คนจำตราเองร้องเป็นปะวะมันพูดว่าอะไรอ่ะ มันร้องว่าอะไรอ่ะ
นี่ก็อกก็อกมีดันทรงนะ
นี่ไงแปลไม่ออกหรอกพี่
เอาเองยังแปลไม่ออกเลย
แปลออกแต่ว่า
แปลว่าอะไร
ไม่ออกไม่กล้าบอกเลย
ฟังรู้เรื่องแต่แปลไม่ได้ มันคนละ คนละพูดกัน จริง
เหมือนพม่าอย่างเงี้ยมีหลายสถาบันนี้เหรอ
อันสนอดนตรีบอกว่า คิดถึงดนตรีอ่ะพี่อ่า
อันนี้ลูกค้าเก๋ๆเลยนี่แล้วผูกเอวนี่
ร้านเรานะคะลูกค้าเป็นแบบอาเซียนนะมีหลายชน
ไหลชนเผ่าลูกค้า
ไอชาติ
เราเราเราได้ทุกภาษานะคะลูกค้าร้านเราได้ทุกภาษาเราบอกเลยต่างชาติมาได้เลยนะคะ
ไหลชนเผ่า
มาได้เลยสมาคมอาเซียนเราอยู่ที่นี่ เรามีหมด
มีหมดทุกอย่าง
ได้หมดได้ทุกภาษามาค่ะ
ได้สองอย่าง no no yes yes no yes yes อย่างนั้นน่ะ
เย่ no เย่
เออ yes ไป แค่นั้นแหละ อย่างอื่นนะมึนเติบเหมือนไก่แบบเปิดออกมาในนั้นน่ะ ถ้วยครอบอ่ะ
ได้ทุกภาษา
นี่ลูกค้า
อาเซียนเราอยู่ที่นี่ค่ะ อุ้ยยายดูดิห้าบาทพี่เอ๋ย
สวยขนาดนี้ลูกค้า
จัดไป
เออ
นี่
เอาแค่คัดเสริมบาร์อย่างเดียวก็กำไรมหาศาลบอกเลยกำไรกระสอบนึงนี่นะหลายเท่านะ
เนี่ยดูอ่ะ แต่สภาพดีอ่ะลูกค้าสภาพใหม่มากเลย
ไม่ต้องกุ้มใจเออมีคนเอารีวิวรีวิว
ใหม่อ่ะไปดูไปให้ดู
น่ารัก
เอาอยู่แล้วพี่
ใหม่จริงอ่ะลูกค้าดูเนี่ย โหอันนี้สวยอ่ะ
ใครเอารีวิวบอกนะคะ
นี่ตัวนี้ใส่ขอบขอบลูกค้าเนี่ย
รีวิวนานเลย มันน่ารัก
น่ารัก
มีนมนะตัวนี้
ไม่ ไม่ไม่มีอะไรเลย
เอาเหรอ
พี่ดูดิ
กดหรือยังวะ
ก็ดู
นี่ลูกค้า
เครื่องเนี้ย
กดแล้ว
ไปไม่เป็นไรไปต่อ
นี่สวยมากลูกค้า
เยอะ มันเยอะมาก
มันเยอะลูกค้าดูให้จบนะลูกค้านะดูให้จบเลยนี่
เราให้ดูเราโชว์ทุกตัวด้วยความจริงใจนะ
โชว์ทุกตัวนะลูกค้านะ
ที่ดูไปเลย
ถึง เอฟ แล้วก็ยังเปิดเนาะ
เราชัดเจน
นี่ลูกค้าเพราะมันเยอะนะลูกค้ามันจะช้านิดนึง
อืมหน้าร้อนอะไรอย่างงี้
ลูกค้ามันไอ้นี่มันเยอะมาก
โชว์
สายเดี่ยวมันจะเยอะจำนวนเยอะ
โชว์ยังไงมองตา
เอ
เออไปก่อน
อนี่
นั่งแล้วนะ
นางแล้วหนึ่ง
นี่ลูกค้าดูดูดูด้านหลังนี่
นี่
โอ้โหใส่แล้วเย็นเจี๊ยบ
เฮ้ย มัดยอมก็มา ใส่เดี่ยวห้าบาทค่ะห้าบาท เลขเข้ามานะห้าบาท
เอ อหาที่ไหนได้ลูกค้าห้าบาทเอง
นี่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 ฟอง
กระสอบหนึ่งได้ตั้งกี่ตัวโอ้
เออ
นี่
โห
มาดูเสริมฟอง
อ่า เติมฟอง
เออนั่นแหละ
น่ารักตะมุตะมิตะมุตะมิ
มิโกะค่ะ
นี่ก็อก
คือลูกค้ามันต้องโชว์ลูกค้าไม่งั้นลูกค้าก็จะไม่เห็นว่ามันเสริมฟองแล้วมันตัวมันใส่เดียวอย่างเงี้ย งานเขาน่ารักนะคะ ใส่เดียวเสริมฟองน้ำแบบนี้นะ
นี่ใส่เดียว
ไม่รู้ว่าเขาใช้ศัพท์ว่าอะไร
เดี๋ยวรู้แน่ๆสวยมาก
ผ้าสะอาดเลยลูกค้าสะอาดจริง
สะอาดมาก
บอกให้รอบเนี่ยสุดจริง
สุดจริง
สุดเลยอ่ะลูกค้า
สุดจริงกระดิ่งแมว
แล้วใหม่ด้วยลูกค้า
เออมัน
ใหม่มากอ่ะลูกค้า
พอไว้หน่อยนะฮะ
เอาไปอ่ะไม่ต้องซักเลยลูกค้าเอ้ยขายได้เลยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ห้าบาทเองหาอะไรได้ขนาดนี้เนี่ยป้ายห้อยอีกห้าบาทยังป้ายห้อยเลยลูกค้าดู ยังไม่ได้ใส่เลยบางตัวนะ
เออ คุ้มจัด
นี่อันนี้ก็มีนมนะมีดันให้เนี่ย มีเสริม
พี่เมื่อยละมึงมาอยู่ข้างหน้าตรงนี้
นี่มีเสริมมีเสริม
เอิร์ธค่ะ เอิร์ธสายเดี่ยว
นี่
นี่ สะพายแล่ง โอ้ยเยอะ
เดี๋ยวจัดประหลัดบอก
ไปไวหน่อยนะคะลูกค้า ดูคร่าวๆไปเลยได้เลยนะ อยากนับนับได้เลยลูกค้าค่ะ
ไม่มีกักนะฮะ
ไม่มีกัก
จัด
กลับไม่มีมีแต่โกงค่ะ
สเปคนึง
เออ กักไม่มีขายเป็นโกง
ลูกค้าเอิร์ธกับ จี ยู Uniqlo เยอะมาก
ขายเป็นโกงอ่ะไม่ขายเป็นกักอ่ะ
ไม่มีกักนี่นี่นี่ เติมเติมเติม
นี่น่ารักน่าร
เสริมบาเสั
เติ
ก
ริมเสริมเสริมอยู่นั่น
มบาร์
เสริม
น่ะ
ลืมลืม
เสริมมึงจะเสริมอะไร
เสริมอยู่นั่นน่ะ
โอ้โหตัวนี้เปิด
ผมก็ไม่เติมลงเงินนี่
เสริม
เก่ง
ก็จะไป ลืม
นี่ลูกค้าเก๋ๆ
นี่เติมบาร์อีกแล้วนี่นี่
คะเลยนะลูกค้า
ออกแนววัยรุ่นเยอะด้วย
ใช่
แฟชั่นเยอะเลย
อันนี้กออกนะกออกก็มีมีให้เลย มีเสริม นี่ยูนิโคลยูนิโคลูกค้าไม่ได้แง่นะเจอเจอก็บอกนะ
น่ารัก
โอ้เยอะมาก
เยอะมาก
กล้ามใส่เดียว
เนี่ยลูกค้าดู
นับได้นับเลยจ้ะเอาเลย
มันเยอะลูกค้าเลย นี่นี่ก็เสริมนะลูกค้า เสริมใหญ่ นี่
กลางคร่าวๆเลยนะคะลูกค้าลูกค้าดูเอานะ ไม่โชว์นะแบรนด์ขี้เกียจมีอยู่แล้ว โชว์ป้ายห้อยก็ได้โอ้เก้าร้อยเก้าสิบเยนลูกค้าค่ะ
เร็วหน่อยนะ
โชว์ราคาไปสู่
นี่เก้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ้โห แพงไหมดูเอา เอาซื้อไปตัวละห้า
ไม่รวมป้ายห้อยเลยนะ
โอ้นี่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 เขาฮิตกันนี่นี่นี่
บาทลูกค้า รู้จักเขาฮิตเลยนะมึง
ดูกันดูราคาเลยอะ
รู้จักเขาฮิตเลยนะธรรมดาที่ไหนอะ
โอ้ไม่ธรรมดา
มัดออมัดคอ
มัดคอหรือผูกโบไม่รู้อะมั่วเอา <laughs> ไม่รู้อะ
อ๋อผูกโบ
มา
ป้ายห้อย
ทุบด้วยนะฮะ <laughs> ทุบด้วยนะฮะ
ชูราคาหน่อย
นี่โชว์ราคาหน่อย
มั่ว
ไหนราคาพี่
มีป่ะ
ไม่มีเมียปลาย
มีแต่ป้ายห้อยเหรอ
ไม่มี
ลูกค้าเนี่ยมันน่ารักปักเรื่องค่ะที่ไหล่
มีเติม
สะบัดเอา งาม ห้าบาท
ห้าบาทจัดไป
โอ้
ห้า
สุด
โห
บาทหาที่ไหน
กระดิ่งแมว
ลูกค้าซื้อสองลดอีกห้าร้อยนะลูกรีวิวมาเลยจ้ะโคตรคุ้มมาก
ได้ลูกค้า ใช่ หาที่ไหนได้ลูกค้าคุ้มมาก
อันนี้เสริมบาร์
นี่
อุ้ยดูเสริมบาร์สีเหลืองนี่ได้
โอ้โหตายแล้วสวยจังเลยอ่ะ
ใส่ตัวนี้ตัวเดียวไป
เออจบเลยไป
ไปค่ะ
ไปค่ะ ไปได้ยาวๆค่ะ ยาวๆค่ะ ยาวๆค่ะ
ฟองหนาไหม
สวยไม่หนาพอบางๆเลยค่ะ
เอ
ใส่แล้วแบบโอ้โห
อ
กลมกลืนนะลูกค้าใส่แล้วกลมกลืน
เดี๋ยวรอลูกค้ามาไล่ดูได้เลย
กลมกลืน
เออไม่เป็นไรหูงานผ้าเราสวยลูกค้าไล่ดูเลยจ้ะมันค่ะมันมันหน้ามันโหนกดูน้อยดูมากไม่สำคัญลูกค้ามารอย้อนดู
นี่
นี่
ได้นะของเราเป็นไลฟ์สดนะคะ เป็นไลฟ์สดนะคะไม่มีตัดต่อใดๆทั้งสิ้น
นี่ลูกค้า
โอ้โหนี่ไม่มากพี่ดู โอ้โห
นี่
ปัว
เร
ลูกค้า
โป๊ะปัวแปะเห็นกันชัดๆเลยไม่มีกักใดๆ
วนาดิพี่เรวนา ตัวเรวนา
นี่ลูกค้า
นับแล้วเอาไปนับข้างนอกได้อีกนะฮะ
นี่ลูกค้า นี่ก็เสริมบาร์
เดรสมาหนึ่งตัวเดรสจียูมาหนึ่งตัวผ้ายืดค่ะ
โอ้ยตัวนี้เก๋
สอบจียู
เดโปโล
เก๋ดูกระเป๋า
ใช่เดรสโปโลกระสอบละห้าพันนะคะลูกค้า
ตอนนี้ไม่มีแล้วพอง
นี่
ของเกลี้ยงเลย เจอเดรสเมื่อกี้ก็คุ้มแล้ว
ตัวเดียวจบแล้ว
นี่น่ารัก หากันแบบว่าโอ้
น่ารักทุมุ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  เรามีสุดจริง
สวย
เอา
นี่
อ๋ออันนี้ แถม ใส่พอง
อะไรวะ
นี่
นี่ยา
ฟองงาม
เสริมเสริมเสริมเออเสริมบาร์
เสียงบาร์
เยอะลูกค้าเสริมอ่ะเต็มเลย
เสริม เสริมบาร์
รอบแรกไม่ได้โชว์รอบหลังๆโชว์กันสามสองสามกระสอบแรกไม่ได้โชว์เลย บานเลย นี่ดูดิน่ารัก
อ่าใกล้จะหมดแล้วเหลือเยอะ
นี่จุ๊จุ๊
นี่
เนี่ยลูกค้า เร็วหน่อยนะเร็วหน่อยนะ
เขาไล่ที่ค่ะ
เนี่ยเร็วหน่อยจ้าตลาดจะวายแล้ว
ดูอะไรวะยายดิดูยายดิ
ป้าย
ยายสีฟ้างงดิ
นี่
โอ
ด้านหลังไงคะด้านหลังค่ะ
้
เออมันมีแหวน
ทำแบบนี้ค่ะ
งง
นี่นี่นี่
ด้านหน้าด้านล่างเหมือนใครกันหมด
นี่ใส่ไปอย่างนี้ลูกค้า
เด็กผู้ชายมันจะแบบจัดไม่ค่อย
นี่สวยๆเลยลูกค้า นี่เขามีลูกเล่นนะลูกค้ามองดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะมีลูกเล่น
นี่ เล่นยังไง
เสริมนม
เล่นอย่างนี้แหละ
นม นมนูนู
เสริมนม
เสริมบ้าเสริมบา
นี่
นี่
อ่ะพี่ก็ไปด้วย
เสริมนม
โอ้ยนี่ก็สวยลูกค้าดูระบาย
โอ้ยน่ารักเกินไปหมด
ไปถุงเอา
เอาเอา เขาไล่ที่ฮะ
สองพันห้าร้อยบาทนะคะซื้อสองลดอีกห้าร้อยลูกค้าค่ะโปรโมชั่นนี้โคตรคุ้มเลย
อ่าถูก ถูกเลยลูกค้า
คุ้มมากจะหมดแล้ว
นี่จะหมดแล้วนะ
ลูกรีวิวมาเลยอย่าตัดสินใจนานส่งฟรีนะคะนะคะ สองพันห้าร้อยบาทเท่านั้น
ฟรี
สองพันห้าร้อยบาทเท่านั้นไปอีกแล้ว
ป้ายมาลูก
อ่าโชว์มาเลยค่ะ รับลูกรีวิวแจ้งได้เลยขอบคุณค่ะ spaghetti top ญี่ปุ่นครับ